ใครแล้วญาติใครแล้ว
เอาญาติใครครับญาติใครดูด้วยครับดู
บัญชาการเรือนจำจังหวัดสระบุรี เรียนท่านผู้รักษาหัวหน้าศาลจังหวัดสระบุรี ท่านอัยการจังหวัดสระบุรี ท่านผู้แทนผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสระบุรี ท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดสระบุรี ท่านสื่อมวลชนและท่านแขกผู้มีเกียรติที่รักทุกท่านครับวันนี้กระผมรู้สึกยินดีและก็เป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งอุปถัมภ์โครงการเทคโนโลยีสารสนเทศ ในพระราชดำริสำหรับผู้ต้องขัง โดยทรงขอรับบริจาคเครื่องคอมพิวเตอร์จากภาคศึกษาค้นคว้าทางวิชาการ และสร้างนิสัยรักการอ่านให้แก่ผู้ต้องขัง รวมทั้งพระราชทานพระราชดำริแก่เป็นพลเมืองดีของสังคม และขอให้น้อมนำพระราชดำริ ปรัชญาเศรษฐกิจพระมหากรุณาธิคุณ ของพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถและพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ ที่ทรงมีพระ
เจ้าจะตั้งหน้าทำความดี
ข้าพเจ้าจะตั้งหน้าทำความดี
และบำเพ็ญประโยชน์ต่อส่วนรวม
และบำเพ็ญประโยชน์ต่อส่วนรวม
ข้อ 3
ข้อ 3
ข้าพเจ้าจะปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัด
ข้าพเจ้าจะปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัด
เพื่อน้อมถวายปฏิบัติบูชา
เพื่อน้อมถวายปฏิบัติบูชา
การสำคัญเนี่ยเราปล่อยคนกันประมาณ 400-500 คนเนี่ยกระบวนการในการทำเนี่ยมันนานมาก นะครับ เพราะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเราไม่ได้รับความกรุณาจากคณะกรรมการที่จะเซ็นหมาย
ครับก็ขอแจ้งให้ญาติทราบนะครับวันนี้เราจะมีปล่อยทั้งหมด 400 คนนะครับ
คุณแม่
ใครแล้วญาติใครแล้ว
เอาญาติใครครับญาติใครดูด้วยครับดูครับจะเห็นเจอถ้าญาติของท่านเข้ามารับได้เลยครับเข้ามาเลยฮะเอาวิ่งมาเลยวิ่งมากอดเลยนะฮะวิ่งมากอดเลยนะมากอดมารับเอาไปนะฮะนั่น
ครับช้าๆครับเข้ามาครับ
เข้ามาเลยครับ
เข้ามาเลยครับญาติใครครับ
ไปรับไปเลยนะครับ
ญาติใครครับมาครับกอดกอดกันหน่อยนะครับกอดหอมแก้มครับหอมแก้มครับหอมแก้มด้วยโอ้โหวันนี้นะครับเป็นวันดีนะฮะโอ้โหเสด็จพระเทพนะครับพระราชทานโทษให้ เอาหอมแก้มครับ หอมแก้มให้กำลังใจร้องไห้ ดีใจนะครับวันนี้นะฮะ ครับญาติใครครับยังเหลือยืนรอย 4-5 คนนะครับด้านหลังด้านหลัง ยืนรอครับญาติมาไหม ดูซิ
เดี๋ยว
ดูครับมาดูมารับไปนะครับ
เร็ว
อย่าเพิ่งไปเด้ออย่าเพิ่งไปเด้อ
มานี่
ด้านหลังมีญาติหรือยัง
เร็วๆเขาเรียก
อาจจะจริงๆอันนี้เราฝากกลับบ้านแล้วนะฝากกลับบ้านเป็นคนดีสู่สังคมแล้วนะที่ออกไปอยู่ในสังคม นะ แก้มแก้มโอ้โห โอ้กว่าจะได้วันนี้นะครับโอ้โหแม่รอ <laughs> เอากราบกราบเท้าแม่ครับกราบช้าๆกราบสวยๆอากาศครับผิดพลาดแล้วครับสำนึกผิดนะครับที่ผ่านมาทำให้พ่อแม่ทุกข์ลำบากวันนี้ก็ขอกราบ พ่อแม่